สวัสดีครับอยู่กับช่องน้ำเพชรแม่ส่องล่านะครับ วันนี้หมูแบนพามาเที่ยวนะครับ
คุณหนา
วันนี้ หมูแบนพามาเที่ยวเขาเรียกอะไรหอ
หอดูดาว
หอดูดาวอ่ะหมูแบนพามาเที่ยวหอดูดาวนะครับ ขึ้นมาถึงชั้นสี่ ขึ้นมาถึงชั้นสี่แล้วหมูแบนไม่กล้าไปต่อแล้วนะ
ป้าเราขึ้นไปต่อ
มา เดี๋ยวอาพาไปมาจับมืออา อ่าพี่เหนือรอพี่แบนด้วย รอหมูแบนด้วย
โอ้
นะครับตอนอยู่บ้านบอกว่าจะพามาเที่ยวหอดูดาวนะครับ
โหน่ากลัว
ไป นี่มองมองข้างบนอย่างเดียว พี่เหนือรอข้างบนแล้วนะครับ อากาศรอบๆ หมู่บ้านช้างนะครับหมู่บ้านช้าง
จะขึ้นไปไหน
นี่ขึ้นมาเลยไม่ต้องกลัว อ่าถึงข้างบนแล้วเนี่ย ไม่ต้องมองข้างล่าง
เบนมาดูสระน้ำ
พี่เหนือมาประจำไหมพี่เหนือ
ก็ช่วงปิดเทอมครับ
ช่วงปิดเทอมนะครับพี่เหนือพามาเที่ยวนะ พี่เหนือครับแฟน ข้างล่างก็มีการเดินขบวนช้างนะครับโชว์ เดินขบวนนะครับพาเหรด อ่าอยู่ไกลๆนะ วันนี้หมูแบนพาทัวร์นะครับก็จะถ่ายเก็บบรรยากาศให้ดูกันนิดนึง
มาดูทางนี้สระน้ำเนี่ย
ไหนสระน้ำทางไหน วันนี้ไกด์แบนกับไกด์ไกด์เหนือนะครับ นู่นนะ เขาเรียกอะไรตรงนู้น
ไม่รู้ค่ะ ทำไมก็ไม่ไป
ไหนเป็นยังไงขึ้นไปถึงข้างบนแล้วสั่นไหม
อู้น่ากลัว น่ากลัว
<laughs> แม่แม่สนใจมาเที่ยวได้นะครับหมู่บ้านช้าง นะครับมองออกไปข้างนอกนะครับ สูงนะครับสูงความสูงห้าชั้นแต่ว่าไม่มั่นใจว่าห้าชั้นของตึกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่ห้าแล้วอยู่ชั้นดาดฟ้าแล้ว
มองได้ทั่วประเทศเลย
ไม่ทั่วประเทศหรอก
ไม่ใช่ นั่นบ้านตาดนู่นบ้านตาดนู่น
นู่น
คนอยู่ข้างล่างเล็กนิดเดียวนะครับ เราขึ้นมาสูงมาก ข้างบนอากาศเย็นสบายช่วงนี้นะครับลมพัดตลอด อ่าแล้วก็ตรงนู้นเลยนะครับจะมี ขบวนช้างนะครับขบวนช้าง อ่าได้ยินเสียง ขบวนช้างแล้ว
นี่ดูบ้านพี่ทางนี้
ไหนบ้านเราอยู่ตรงไหนบ้านเรา
หลังคานู่นหลังคาส้มเล็ก
ไหนซุ้มซุ้มน้ำเงินอยู่ไหนซุ้มน้ำเงิน
อืม
มีสมหลังคาเขียว
อ๋อไหนซุ้มเขียว
โอ้โห
อ๋อซุ้มเขียวมองเห็นชัดนะซุ้มเขียว
แต่
ถัดไปถัดไป
แต่มันไปไม่ได้เลย
ถัดต่อไปก็ บ้านดาวมงคล ที่มันได้
ที่มันพัง
ลิฟต์น่าจะไม่ได้ อ่ามีช้างน้อยอยู่ในโรงช้างนะครับ สองเชือกแล้วก็ช้างใหญ่อีกสองเชือก
กูไม่กล้ามองไปเลย
มองได้ไม่ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าไม่มองไปถึงนู่นได้เลย อืม
โอ้มองได้ไกลๆเลยนะ ต้องมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่ไหม
ต้องมาดูตอนมืดอ่ะ
ไหนหอดูดาวเขาดูตรงไหนดาว
ก็มองดูเรา
ไม่ใช่มั่ว มั่วชื่อหอบ่
ถ้าเขาบอกเป็นแบบนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ
ถ้าลงไปเถอะ ไม่ไม่กล้าลงแล้ว
ไม่กล้าลงทำยังไงทีนี้
ขึ้นได้ก็ต้องได้ลงได้ข้างในวัด
ในวัด
ใช่ไหม
ในวัดป่าเจียงอยู่ไหน นี่บ่
อืม
อ๋อมองเห็นวัดเลยครับอยู่ไม่ไกลนะเพิ่งเคยเห็นวัดป่าเจียงจากมุมนี้นะครับ ป่าก็อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ
ก็ลงไปเลย
ลงไปเลยบ่
ถ้าผัดไปไปนู่น
เอาแบนสู้ๆ แบนสู้ๆ เป็นกำลังใจให้แบนด้วยนะครับ เนี่ยผ่านไป สามสิบวินะครับแบนเพิ่งลงได้ถึงครึ่งชั้นนะครับ
เอางี้นะ นับว่าจะได้กี่ก้าวลงจากขัน เป็นหนึ่ง
เอาเร็วแบน
สามสิบแล้ว
อ่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ หมูแบนนำไปแล้วนะก็ ให้หมูแบนเดินไปก่อนนะครับเราค่อยเดินตามลงไป แป๊บเดียวน่าจะตามหมูแบนทันแล้วโอ้ยไม่ทันขาดคำเลยหมูแบนยังไม่ขยับลงจากชั้นนี้อยู่ สามสิบห้าชั้นแล้วนะครับหมูแบนนับจากข้างบนลงมา สามสิบห้าขั้นบันไดนะไม่ใช่สามสิบห้าชั้นสามสิบห้าขั้นบันไดนะ
สี่สิบสอง สี่สิบสาม
อ่า
สี่สิบสี่
ไป เมื่อกี้ขึ้นไปดูข้างบนมาแล้ว
นี่ไง ถึงละ
อ่าชั้นนี้แบนสู้ตายครับแบนไม่กลัวเท่าไหร่ครับชั้นนี้ ไป
ขั้นสอง
ไปก่อนเลยน้องอ่าพี่เหนือ นี่รับผิดชอบพาหลานมาเที่ยวนะครับวันนี้ พี่เหนือเก็บไปเถอะ พี่เหนือกับหมูแบนนะพาเป็นไกด์นะมาเที่ยวหอดูดาวนะครับแต่ดูแล้ว ไกด์ก็ไม่ไหวนะครับไกด์เสียว
และกระหายก็ขอแนะนำนะครับส่วนภายในโครงการมีร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านจำหน่ายเครื่องดื่ม น้ำขวดน้ำต่างๆก็สามารถทานได้อยู่ด้านในนะครับ ส่วนบริเวณข้างนอก
ถ่ายรูปไหมอาถ่ายให้
โอเค
แต่ไปยืนข้างนอกเดี๋ยวอาถ่ายให้
ให้บริการอาหารตามสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายรูปก่อน
ทานในร้านนะครับจะสั่งใส่กล่อง
เราวันนี้ก่อนลูก
แล้วมานั่งทานภายในโครงการตามลงมาขายทานลงมา
นี่นะครับภายนอกนะครับ
นะครับ
โอ้
ก็ตามสะดวกนะครับ ช่วยกันรักษาความสะอาด
ว้าว
อาหารต่างๆใส่ แล้วก็ทิ้งถังขยะเป็นทางร่วมกันนะครับรักษาความสะอาดร่วมกัน เนื่องจากทาง เจ้าหน้าที่หรือว่าอัตรากำลังของศูนย์โคชศึกษา ครับ
เอาเราปิดคลิปให้อาหน่อยเร็ว
แค่ บางคนนะครับบริการครับ
อะไรนะ
ปิดคลิปให้อาหน่อย
ช่องอะไรนะ
ช่องน้ำเพชรแม่ซองล่างไง
นะครับ
ก็อย่าลืมมากดติดตามช่องน้ำเพชร
อย่าลืม อ่ะ
ร่วมมือทุกท่าน
ซองลาบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ
อ่ะหมูแบน แบนด้วยพี่เหนือเอาแล้วพี่เหนือบอกแล้ว
อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
กด แบบ
ต่อไปบ่ายสองโมงนะครับ
อ่า
นะครับ
นะครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แสดงจบ
อ่าอย่าลืมมากดติดตามช่องน้ำเพชรแม่สองล่าด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ น้องน้ำเพชรด้วยให้แม่สองล่าด้วยนะครับอ่าวันนี้ก็สวัสดีครับ